พี่ชาย มายังมายัง ตื่นเต้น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 
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Happy birthday, Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เอาร้องต่อสิ Birthday to you.
Happy birthday,
Happy birthday.
Happy birthday to you.
ปัดปัดเอาปัดเอา
หน่อยหน่อยนิดเดียวนิดเดียว
ไม่น่าจะได้ เย้ ปัดปัดเอาปัดเอา
หน่อยหน่อยนิดเดียวนิดเดียว
ไม่น่าจะได้ ปัดปัดเอาปัดเอา
หน่อยหน่อยนิดเดียวนิดเดียว
ไม่น่าจะได้
แหมทำเป็นพูดนะไม่มากินหรอก เป็นพูดนะไม่มากินหรอก
สวัสดีครับสวัสดีครับ Happy birthday คืออะไรอ่ะ
มันยังไม่ตายเหรอ
มันเหมือนเล็บเล็บเต่าหรือว่าคาเมโนเตะครับเป็น
นวดนวดดีป่ะพี่เต๋อ จริงเหรอ อ่ะ น้องน้องไล่มาทางซ้ายต่อ
มันสอบมันเก่งมาก สอบสอบเต็มร้อยคะแนนที่ทำได้เท่าไหร่ เก้าสิบเก้า ทุกวิชา สิบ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 อย่างเงี้ยมันได้เก้าสิบ
ปลาโนโดคุโระย่างนะครับ
มันรู้สึกโชคดี ไม่ต้องรอตัว